ค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงชาวราศี กันนะคะ ราศีกันย์เดือนกรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ราศีกันหรือลัคนากันก็มาดูคลิปนี้ได้นะคะ ดวงนี้ก็เป็นดวงโดยรวมนะ สามารถดูได้นะคะ อาจจะถูกใจใครหรือไม่ถูกใจ แม่หมอขออภัยด้วยนะคะ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวราศีกันเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ยกรกฎาคมนี้คุณเองอาจจะมีความคิดอะไรที่แบบว่าเหมือนอะไรที่ติดลบอยู่บ้าง เป็นบางเรื่องความคิดที่สับสนนะ เจ้าชะตาเองเนี่ยจะมีความคิดที่สับสนจิตใจนู่นนี่นั่นอาจจะไม่ค่อยสบายใจ นะคะ เหมือนกับว่าเราเองก็กังวลอะไรหรือไม่สบายใจในเรื่องอะไร โอ้ในเรื่องการเงินต่างๆนี่ไม่ต้องกลัวนะคะ การเงินของคุณเนี่ยนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้เป็นอะไรที่อาจจะมีเงินใหม่ๆเข้ามาหรือว่าอาจจะมีอะไรฟลุกๆเข้ามานะในเรื่องของการเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยคุณอาจจะความคิดสับสนวุ่นวายจิตใจไม่แน่ใจว่าเงินทองเราจะมีพอใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเดือนกรกฎาคมนี้การเงินก็จะเริ่มดีขึ้นละนะคะ หลังจากนี้ก็คือก่อนหน้านี้ค่าใช้จ่ายสูงมากเลยชาวราศีกันน่ะจ่ายอะไรต่ออะไรเยอะแยะหรือก่อนหน้านี้ในเรื่องส่วนตัวบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะพอมาเดือนนี้เริ่มจะดีขึ้นละ มีทิศทางการเงินที่ดีขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าคุณเองได้เดอะซันมาอย่างเงี้ย คือช่องทางของการที่จะได้เงินเข้ามา ก็จะคือพูดง่ายๆว่าจะเริ่มมีทิศทางแนวโน้มที่ดีขึ้นในเรื่องต่างๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินหรือว่าการงานที่ค่อนข้างจะเหนื่อยๆยุ่งยากนิดนึงก่อนหน้านี้งานเหนื่อยมากเลยอะแบบเหมือนเราเองอะต้องรับภาระอะไรหลายอย่างนะคะ เกี่ยวกับสายงานของคุณนะคะ หรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อความรักก็ยังสับสนวุ่นวายจิตใจอยู่เลยเนี่ยไม่รู้ยังไงคนโสดก็ ความคิดสับไปสับมาสับสนจิตใจจะมีดีไม่มีดีนะ เราจะเจอไม่เจอนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็ได้เจอเร็วบางคนก็ได้เจอช้า แต่อันนี้อาจจะมีโอกาสได้เจอเจอคนดีๆเข้ามาด้วยนะคะ ในเดือนนี้ถ้าไม่มีใครเข้ามาช่วงนี้ก็อาจจะ เอ่อเจอมิตรภาพที่ดีๆเข้ามาพูดคุยกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้เรามีมิตรภาพใหม่ๆก็ได้มีคนเข้ามาสนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเนี่ยเห็นไหมคือความคิดของเราอะหลังจากที่เรามีความคิดสับสนไปแล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยพอเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคุณเองจะมีความสบายใจมากขึ้นเดอะซันมาคู่กับเก้าเหรียญเลยหมายถึงว่าการเงินการทองต่างๆก็มีช่องทางที่จะดีขึ้นด้วยแล้วก็เรื่องความรักก็มีโอกาสที่จะได้เจอเจอคนที่เข้ามาในลักษณะดีๆเข้ามานะคะก็คือว่า มีโอกาสที่จะเจอคนรักที่ดีเพื่อนที่ดีเข้ามานะคะถ้าใครยังไม่เจอตอนนี้ก็อาจจะมันอยู่อย่างสบายใจขึ้นดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะคนที่มีครอบครัวแล้วก็ความคิดที่ขัดแย้งสับสนก็จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นละไพ่หลังๆนี่ดีมากเลยนะคะพอเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีกันเนี่ยเอ่ออะไรที่บางเรื่องบางอย่างเนี่ยที่คุณเองไม่สบายใจอย่างเงี้ยหลังจากนี้ไปอ่ะจะได้กระจ่างขึ้นจะได้รู้สึกว่าเออนะมันดีขึ้นตำแหน่งคนรักของคุณเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขาก็สามารถ support ช่วยเหลือคุณได้นะคะก็จะมีโชคมีลาภหรือนำโชคนำลาภเข้ามาให้คุณหรือว่าเงินทองอะไรต่างๆเขาก็ไม่ได้ขัดสนหรือว่าคนที่เจอคนโสดคนที่เจอคนที่เข้ามาในช่วงเดือนกรกฎานี้จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีมีอันจะกินเนี่ยแบบว่านะฐานะทางบ้านเขาก็โอเค นะคะหรือไม่ก็ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็เข้ามา support เราได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาดูแล take care เราได้หรืออาจจะมีบริวารหรือว่าเพื่อนฝูงสังคมที่ว่าเขาไม่ได้เอาเปรียบเราอะนะเข้ามาในช่วงนี้เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าดวงคุณเองนะไพ่อนาคตของคุณดีมากเลยคุณจะเจอคนที่ถูกใจหรือเจอเอ่อใครที่ถูกใจในช่วงหกเดือนนี้คุณจะมีคนเข้ามาให้ถูกใจนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะเห็นได้ว่าคุณจะเริ่มสบายใจขึ้นละนะคะจะมีความสุขมากขึ้นจะมีหนทางมีแนวโน้มมีแสงสว่างที่ทำให้เราตัดสินใจได้ไม่ว่าเรื่องอะไรที่เราจะทำหรือว่าในเรื่องงานในเรื่องเงินอะไรต่างๆในเรื่องความรักอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เริ่มจะแบบว่าเหมือนเรามีความรู้สึกแล้วว่าเราเองอ่ะ อยากจะมองหาใครใหม่ๆอ่ะคนโสดๆนะนะคนอยากจะหามองเพื่อนใหม่หาใครใหม่ๆเข้ามาเป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดือนนี้ก็จะมีหนทางแสงสว่างให้คุณได้ มีความปลอดโปร่งนะคะในเรื่องเอ่ออะไรต่างๆนะจะจะเห็นได้ว่าไพ่ของคุณนี่ดีมากๆเลยนะคะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็คือทำให้คุณมีความรู้สึกว่านะเราไม่ได้อยู่เหงาๆโดดเดี่ยวเรามีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือเรานะคะเรื่องต่างๆที่ไม่ดีเรื่องการงานที่เขาเรียกว่าเราวุ่นวายอยู่ก่อนหน้านี้นะคะอาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะกำลังจะเริ่มจบแล้วนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มเริ่มลงตัวดีขึ้นแล้วเราจะไม่เหนื่อยไม่หนักเท่าไหร่แล้วหลังจากนี้ไปนะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมก็จะเริ่มดีขึ้นชาวราศีกันหรือลัคนากันเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ถ้าทำงานเนี่ยนะเป็นชาวธาตุดินถ้าทำงานนี่ทำจริงจังนะ ทำจริงจังแบบเหมือนเราอยากได้อะไรเราอยากทำอะไรอยากทำทำให้สำเร็จเดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณก็จะสมหวังนะเออจะมีอะไรที่สำเร็จไม่ว่าเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องเงินต่างๆเคลียร์ได้ลงตัวนะคะคนโสดก็อาจจะมีใครดีๆเข้ามานะคะทำให้เรากระชุ่มกระชวยถ้ายังไม่มีคนดีเข้ามาก็มีโอกาสจะได้เจอเจอสังคมใหม่ นะคนดีๆเข้ามาในชีวิตเราทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยนะคะ อืม การงานหรืออะไรต่างๆที่มีปัญหาก็จัดการไปได้ บางอย่างที่เป็นความลับเราก็ไม่อยากบอกใครให้ใครรู้ ก็สามารถที่จะเก็บความลับได้ หรือว่ามีแนวโน้มอะไรที่เป็นความลับบางคนที่เราไปรู้อะไรใครมา ในที่สุดความลับก็เปิดเผยได้นะคะ ก็ทำให้เรารู้รู้กระจ่างแจ้งไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น เมื่อเรารู้ความจริงและทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะเอามาดูไพ่สรุปนะคะไพ่ The Last One ก็คือไพ่ใบสุดท้ายจะเห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง Temperance มาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะชาวราศีกันอยากจะได้อะไรอยากจะทำอะไร จะมีการลงตัวมากๆเลยเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คุณจะเห็นได้ว่าคุณเองอ่ะจะเริ่มมองเห็นทางอะไรต่างๆนะคะ ในเรื่องต่างๆที่เราควรจะทำหรือเราไม่ควรทำหรือว่าเราควรจะคิดหรือไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่สับสนจิตใจไงเพราะไพ่ชาติชะตาเนี่ยคิดมากก่อนหน้านี้คิดสับสนวกวนไปมาวุ่นวายไปหมดเลยอ่ะเหมือนกับว่าเราเองก็ มันพูดยากอ่ะบางทีเราก็ไม่สบายใจอะไรหลายอย่างหลายเรื่องนะที่ผ่านมานี้พอขึ้นเดือนกรกฎาคมคุณจะรู้สึกกระจ่างแจ้งหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าเออรู้สึกดีนะรู้สึกว่าอารมณ์ก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะการไหวตัวการวางตัวต่างๆอะไรที่ไม่สามารถที่จะพูดให้ใครฟังได้เราก็เก็บไว้ในใจอะไรที่เราสามารถที่จะเปิดเผยได้เราก็เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยแม้แต่คำพูดหรือว่าในความคิดอะไรต่างๆเนี่ยก็คือจะไม่สับสนเหมือนที่ผ่านมาแล้วล่ะนะไพ่สรุปก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนไม่ว่าเรื่องความรักเรื่องการเงินนะคะหนี้สินอะไรต่างๆที่เราเนี่ยมีอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะมีทิศทางที่จะมองเห็นช่องทางในการที่จะเคลียร์หนี้ได้นะคะอาจจะได้เงินก้อนอาจจะได้อะไรเข้ามาหรือว่าอาจจะรออะไรคุณจะได้อย่างใจหวังนะคะหรือว่าไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณคิดอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในครอบครัวเรื่องคนรักเรื่องใครก็ตามเนี่ยมันจะกระจ่างแจ้งหลังจากที่เขาปิดปิดบังเรามานานแล้วทุกอย่างจะเปิดเผยหมดนะคือจะทำให้ได้รับรู้ว่าเออเนี่ยนะเออเราเองนะจะเริ่มรู้สึกว่าสบายใจมากขึ้นมันโปร่งใสมากขึ้นน่ะนะคะเพราะฉะนั้นการทำอะไรเนี่ยคุณก็ค่อยๆใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบร้อนเพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นคนที่ เขาเรียกว่าบางทีเราก็อาจหงุดหงิดยังไม่ได้อย่างใจทุกอย่างทุกเรื่องนะคะแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะมีทิศทางที่ดีขึ้นแล้วล่ะไม่ว่าในเรื่องต่างๆรอบตัวคนรอบตัวบริวารเพื่อนฝูงสังคมต่างๆก็ทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจมากขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะไพ่ทำบารันมาแล้วจากไม่ดีก็จะพลิกเป็นสิ่งที่ดีจากที่ดีขึ้นอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงใครรบกวนกดไลค์กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ